สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่ จะพามาดูสีของเรา อันนี้สีฝั่งข้างบ้านเด้อ เพิ่นลงเต็มแล้ว เต็มพื้นแล้วเนี่ย เห็นไหม ตรงนี้ก็ระเบียงกลางนาเราเนี่ย เข้าไปทางนี้ก็จะเป็นบ่อปลาหลังบ้านเรา ส่วนหลังบ้านเรา นี่เพิ่นก็ขึ้นสีให้เต็ม ฝั่งนี้สีเรียบร้อยแล้ว เหลืออีก เก็บงานตรงนี้อีกนิดหน่อย นี่ตรงนี้เหลือหน่อยนึง เดี๋ยวเพื่อนกำลังจะทาเก็บงาน ตอนนี้ก็ไป เดี๋ยวไปดูหลังบ้านกัน และแล้วเราก็มาถึงหลังบ้านแล้ว หลังบ้านก็กำลังลงสีอยู่ นี่โดยช่างสีมืออาชีพของเพื่อน นี่ เห็นไหม ข้างล่างไม่พอนะ ส่วนด้านบนก็พู้นนะ เมื่อกี้ยังเป็นช่างเหล็กอยู่เลย บัดนี้เลื่อนตำแหน่งเป็นช่างสีแล้ว กำลังเก็บข้างบนเด้อเนอะ เก็บสีข้างบน สีเขียวด้านบน เห็นไหม เพิ่นไปทาตรงเชื้อรา แล้วก็ฝั่งตรงนี้เพิ่นก็ยิงไอ้นี่ให้เรียบร้อยแล้ว ปิดลูกกรงระแนง ระแนงนี่เห็นไหม ไม้ระแนงก็ยิงให้เรียบร้อยแล้ว เนี่ย ตรงนี้ก็ประตูเข้าไปในบ้านเรานี่ หันออกมาปุ๊บก็จะเป็นสวนหลังบ้าน ตรงนี้เป็นลานพักผ่อนหย่อนใจ นี่เห็นไหม สีก็กำลังเก็บ แต่ด้านหน้าน่าจะทาทีหลังนั่น เอ้ย ด้านหลังน่าจะทาทีหลัง ตรงนี้ด้านหน้า ด้านหน้าบ้านเรา ยาวไปนู่น เดี๋ยวจะพาออกไปดูมุมไกลๆ เด้อ นี่ อันนี้พี่เพชรยืนอยู่กลางท้องนาเด้อ อยู่ในมุมไกล เนี่ย จะซูมให้ดูว่า สีจะขนาดไหน สวยไหม ส่วนฝั่งบานเกล็ดด้านบน ซ้ายมือจะทาสีไม้เด้อ สีไม้โอ๊ก สีแบบตัวบ้านนั่นแหละ ตรงน้ำตกก็จะทาสีเขียว ตรงน้ำตก แต่น้ำตกยังไม่ได้ทา นั่นแหละ ตอนนี้เพื่อนก็เร่งทาหน้าบ้านอยู่ ข้างบ้านสองฝั่งเสร็จหมดแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็เพื่อนเก็บสีอยู่หน้าบ้านอยู่ ไป เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกัน นี่ ตรงนี้คือโซนหน้าบ้านเด้อนี่ เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆ กันว่าเป็นยังไง มอง พี่เพชรยืนอยู่ตรงขอบสระด้วยเนี่ย ขอบสระก็จะพาเข้าไปดูว่าจะได้ฟีลขนาดไหน ตอนนี้มันบ่าย 3 แล้วเนาะ บ่าย 3 บ่าย 4 โมง นี่ก็จะประมาณนี้แหละ ตรงนั้นก็เป็นบานเกล็ดไม้ระแนง นี่ตรงนี้ก็ช่างเพิ่นกำลังขึ้นเก็บสีอยู่ด้านบนอยู่ ฝั่งสองฝั่งก็เสร็จหมดแล้วเด้อ เสร็จเพิ่นลงสีลงอะไรให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวด้านหน้าบ้านกับ หลังบ้าน นี่ด้านใน ห้องน้ำเรา นี่ตรงนี้เพิ่นก็เก็บสีให้เรียบร้อยแล้วเป็นสีพื้น ส่วนตรงนี้ก็ เป็นทางขึ้นบันไดเรานี่ เพิ่นก็ติดระแนงให้เรียบร้อยแล้วนี่ ไอ้ถามว่าพื้นที่ตรงนี้เราก็สามารถของที่มันเบาๆเราก็มาตั้งได้ ตั้งหรืออาจจะเป็นต้นไม้มาปลูกก็ได้ต้นที่มันเล็กๆเบาๆ ตรงนู้นก็เป็น ฝั่งไอ้ตะข่าย เห็นไหม หน้าห้องน้ำแถวนี้หน้าห้องน้ำเห็นไหม นี่ก็ ด้านบนเราขึ้นมาก็ นี่เดี๋ยวทาสีไม้ระแนงจะสวยมากเขาบอก โอเคขอบคุณสำหรับ คลิปนี้นะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อที่ดูคลิปดูโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เพชรและเด็กๆ3คนเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย